สวัสดีค่ะทุกคน 200 บ้านแตกแล้วค่ะใน 1 วัน ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมาก ๆ เลยนะคะ ที่ไว้ใจสินค้าร้านเรา คือตอนแรกก็มี100กว่าออเดอร์นะคะ แต่พอระหว่างวันที่เราแพ็คของกันเนี่ย ออเดอร์ก็คือเข้ามาเรื่อย ๆ เลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ระหว่างวันเด้งมาอีก 2 ออเดอร์นะคะแล้วก็เด้งมาเรื่อย ๆ ทั้งวันเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่งานยุ่งมากแต่ยอมค่ะทุกคน คือ 200-300 ออเดอร์มาเลยสู้ตายแน่นอนค่ะ ช่วงตอนเช้าเนี่ยไอก็จะแพ็คของคนเดียวก่อนเพราะว่าวันนี้ของเข้าเยอะมากๆเลยนะคะ น้องแอดมินอีกคนนึงก็เลยไปลงของกับหัวหน้า บอกเลยว่าวันนี้คือปังมากจริง ๆ ค่ะทุกคนจนหัวหน้าถามเลยว่าไปทำอะไรผิดมา พอตกบ่ายนะคะออเดอร์ก็ยังไม่หยุดเลยนะคะ ยังมาเรื่อยๆเลยไอกับน้องแอดมินก็เลยสลับหน้าที่กันนะคะ ให้น้องมาแพ็คของนะคะ แล้วเราก็มาเช็คของกันค่ะเด็กๆนะคะ
พามาหมดเลยค่ะ
มาช่วยกันนับมาช่วยกันแพ็คนะคะ เพราะว่าวันนี้ออเดอร์เยอะมากๆจริง ๆ 202 บ้านนะคะ วันนี้
เกือบไม่ทัน
พี่ขนส่งเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่าช่วยตะลุมบอนแพ็คกันส่งครบจบ 200 บ้าน เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ